Recap ซีซั่น 2024-2025 ของทัพสิงห์บลูครับที่บอกได้เลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงยิ่งกว่ารถไฟเหาะเสียอีก นัดนี้เล่นดีนัดต่อไปแพ้หรือว่าสะดุดซะงั้น แต่สุดท้ายครับพวกเขาก็จบฤดูกาลด้วยการคว้าตั๋ว UCL ได้สำเร็จ ดังนั้นครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง นักเตะคนไหนเล่นดี หรือว่าคนไหนเล่นแย่ และเพราะอะไรครับพวกเขาเนี่ยจึงต้องคว้าแชมป์ถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกให้ได้ไปติดตามกันได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ ซีซั่นสุดผันผวนของเชลซีครับ เริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยแฟนบอลเชลซีต่างคาดหวังกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ภายใต้กุนซืออย่างเอนโซ มาเรสกาคนที่เคยเป็นถึงหนึ่งในทีมงานใกล้ชิดของเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับ และยังเคยทำเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยฟอร์มดีจนถึงขั้นเลื่อนชั้นเข้ามาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จท่ามกลางความคาดหวังจากแฟนๆว่าพวกเขาเนี่ยจะนำแนวทางฟุตบอลสมัยใหม่แบบที่ซิตี้ใช้ มาแปลงร่างให้เชลซีเนี่ยกลายเป็นทีมที่ควบคุมเกมได้และเน้นการพัฒนาเชิงระบบ แต่เมื่อเริ่มต้นฤดูกาลขึ้นครับความจริงมันกลับตอกย้ำว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ใช่ของง่ายขนาดนั้นเชลซีของเอนโซ มาเรสกาเนี่ยเปิดฤดูกาลด้วยผลงานที่ไม่ค่อยดีนะครับ โดยเกมแรกของเชลซีในซีซั่นนี้ครับ พวกเขาพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-2 เป็นเกมที่เกมรับเนี่ยยังไม่ลงตัวขณะที่เกมรุกเนี่ยก็ขาดความเฉียบคม ใครๆก็คงจะคิดนะครับว่าเชลซีในปีนี้เนี่ยเป๋แน่นอนหลังจากที่พ่ายแพ้เกมแรก โค้ชใหม่นักเตะใหม่เนี่ยน่าจะยังรับมือกับอะไรแบบนี้ไม่ได้แน่ๆครับ แต่กลายเป็นว่ามันดีขึ้นแบบทันตาเห็นครับ หลังจากนั้นครับ 6 นัดในลีกเนี่ยเชลซีไม่แพ้ใครเลยแม้แต่นัดเดียว แบ่งเป็นชนะ 4 นัดเสมออีก 2 นัด ก่อนที่จะมาแพ้กับลิเวอร์พูลไป2-1 ในนัดที่ 8 ของฤดูกาล หลังจากนั้นมาครับเชลซีก็ไม่ได้มีฟอร์มแย่อะไร อาจจะมีสะดุดเสมอบ้างแพ้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็กลับมาชนะได้ติดต่อกันในหลาย ๆ เกม จนเข้าสู่ช่วง Boxing Day ครับเชลซีเนี่ยดันไปแพ้ฟูลแลม1-2 เกมนั้นเนี่ยเอนโซ มาเรสกาไม่รู้ว่าคิดวิธีอะไรใหม่ ๆ ได้ เขาดันเอนโซ เฟอร์นันเดสขึ้นไปยืนสูงเทียบเท่ากับกองกลางตัวรุก แต่ตรงกลางเนี่ยทิ้งมอยเซส ไกเซโดไว้คนเดียว ส่งผลให้เกมวันนั้นเนี่ยพวกเขาครองเกมแทบไม่ได้เลย แถมยังดันทุรังครับเอาแบ็กดันขึ้นมาเล่นกองกลางเป็น inverted full back อีก คือแรกๆครับนักเตะแบบคูคูเรย่าเนี่ยก็เล่นในตำแหน่งนี้ได้ดี แต่นั่นครับไม่ได้แปลว่านักเตะในตำแหน่งแบ็กเนี่ยจะสามารถเล่น invert ได้ทุกคน อย่างมาโลกุสโตครับก็อาจจะเล่นไม่ได้ประสิทธิภาพมากนัก และหลังจากนั้นมาครับฟอร์มของทัพสิงห์บลูเนี่ยก็ลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอด คืออาจจะมีเสมอบ้างประปรายครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันหนักไปทางแพ้ซะมากกว่า ที่แย่ไปกว่านั้นครับคือเกมต่อมาเนี่ยพวกเขาดันไปแพ้อิปสวิช2-0 ตอนนั้นครับแฟนบอลเนี่ยเริ่มเกิดข้อครหาแล้วว่ามาเรสกาไหวไหมแฟนบอลรายหนึ่งครับถึงขั้นคอมเมนต์ว่าตราบใดที่โค้ชเนี่ยยังดันทุรังในการจับนักเตะไปยืนในตำแหน่งที่ไม่ถนัด พวกเขาก็จะยังเจอความพ่ายแพ้อยู่แบบนี้ ปีนี้คงจบได้แค่ที่ 6 ที่ 7 นู่นแหละ ยอมรับเถอะว่าโค้ชของเราเนี่ยยังใหม่ในการคุมทีมใหญ่ แถมนักเตะของเราก็ยังเด็กขาดประสบการณ์อีกเยอะ มันเลยเป็นแบบนี้ หรือบางคนครับก็บอกว่าตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยผมบอกทุกคนว่ามาเรสกาไม่ไหวหรอก แต่ตอนนั้นเนี่ยทุกคนไม่เชื่อคุณเอาเซนเตอร์ไปเล่นแบ็คขวา แล้วยังเอาเขาไปเล่น invert อีก และนักเตะอย่างเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยไม่มีวันโชว์ฟอร์มได้ดีเลย ถ้าหากยังไม่ให้เขาเนี่ยเล่นในตำแหน่งที่ถนัด โดยปัญหาหลักในช่วงนั้นนะครับนั่นก็คือความไม่ต่อเนื่อง คือเหมือนที่ความว่ามาเรสกาเนี่ยเป็นคนที่ชอบทดลองอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาครับ จับคนนู้นมายืนตรงนี้จับคนนี้ไปยืนตรงนั้นทำให้แผนที่เขาวางไว้เนี่ยมันเริ่มรวน นักเตะไม่เข้าใจแผนก็เลย perform ออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ แผนการเล่นที่มาเรสกาใช้ในช่วงแรกๆนะครับเชลซีเนี่ยครองบอลได้เกือบ 40-65% ต่อเกม แต่ขาดการจบสกอร์ที่ชัดเจนครับทำให้พวกเขาในกลายเป็นทีมที่ครองบอลดีแต่ไม่คม โอกาสยิงมีเยอะจริงครับแต่คุณภาพโอกาสถือว่า XG เนี่ยมันต่ำเกมที่ควรชนะเรากลับเสมอซะงั้นเกมที่ควรเสมอเรากลับแพ้สะท้อนถึงความเปราะบางในจิตใจและความไม่มั่นใจของตัวนักเตะเองครับอีกทั้งเนี่ยมันเป็นซีซั่นแรกของโค้ชใหม่ว่ากันตามตรงครับว่าความเป็นทีมเนี่ยมันยังไม่มีเชลซียังเล่นเหมือนทีมที่เพิ่งรู้จักกันยังเล่นกันแบบไม่มีเคมีไร้ซึ่งความเข้าใจในตำแหน่งเวลาเกมไหลลื่นเนี่ยก็พอมีจังหวะให้สวยงามให้เห็นกันบ้างครับแต่พอเจอกับทีมที่รับลึกและ pressing เร็วเนี่ยเชลซีกลายเป็นทีมที่ขาดวิธีการเข้าทำและขาดแผนสำรองเวลาทีมเจอสถานการณ์ตื้อๆตันๆเสียงจากนักวิจารณ์ก็เริ่มบอกเลยครับว่ามาเรสกาเนี่ยจะเอาอยู่ไหมนักเตะชุดนี้มันเกินมือเขาไปหรือเปล่าและเชลซีเนี่ยจะต้องมีผู้นำในสนามมากกว่านี้หรือไม่ท่ามกลางฟอร์มที่มันตกลงของทัพสิงห์บลูในตอนนั้นครับบางคนถึงขั้นถอดใจและไล่เอนโซมาเรสกาให้ออกไปจากทีมก็มีอย่างไรก็ตามครับตามฤดูกาลของฟุตบอลเนี่ยไม่ได้ตัดสินกันแค่เดือนถึง2เดือนเชลซีอาจจะฟอร์มลุ่มๆดอนๆไปบ้างในช่วงเปิดฤดูกาลแม้จะทำให้แต้มหล่นและเสียความเชื่อมั่นไปมากแต่กลายเป็นบทเรียนสำคัญครับที่บ่มให้เชลซีเนี่ยค่อยๆแข็งแกร่งในช่วงหลังเพราะมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มเห็นจุดอ่อนของทีมในตอนนั้นตั้งแต่ระบบแท็กติกผู้เล่นไปจนถึงทัศนคติของนักเตะและโค้ชภายในทีมที่ทำให้พวกเขาครับต้องรีบฮึดขึ้นมาทำให้ฟอร์มของตัวเองเนี่ยดีขึ้นให้ได้ฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลครับจึงไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่แย่ของเชลซีเท่านั้นแต่มันคือบทเรียนที่ทุกคนในทีมเนี่ยต้องผ่านมันไปให้ได้สำหรับเชลซีนี่คือบททดสอบแห่งการเปลี่ยนผ่านนะครับที่จะชี้ชะตาว่าพวกเขาเนี่ยจะโตไปเป็นทีมที่ดีได้หรือไม่ซึ่งเราจะไปต่อกันในประเด็นถัดไปอย่างการฟื้นคืนชีพของทัพสิงห์บลูเมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับเชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาเนี่ยเริ่มแสดงให้เห็นถึงสัญญาณการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปจากทีมที่เคยเสียประตูง่ายนะครับเล่นบอลช้าครองบอลโดยไร้ไอเดียกลับกลายเป็นทีมที่เริ่มหาทิศทางเจอในทั้งเชิงระบบความเชื่อมั่นของนักเตะและผลการแข่งขันที่ดีขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับนั่นก็คือมาเรสกาเนี่ยไม่ได้ดื้อดันที่จะใช้แผนการเล่นของตัวเองอยู่อย่างเดียวแต่ค่อยๆปรับวิธีคิดครับจากการเน้นครองบอลแบบไร้จุดหมายเนี่ยมาเป็นการเล่นที่ฉลาดมากยิ่งขึ้นและยังให้โอกาสนักเตะอย่างเป็นธรรมชาติในบางจังหวะอีกด้วยโดยเฉพาะการปล่อยให้แนวรุกมีความสามารถเฉพาะตัวมากขึ้นครับแทนที่จะบีบทุกอย่างให้อยู่เป็นระบบเป๊ะๆซึ่งนั่นนะครับอาจจะไม่เหมาะกับโครงสร้างของเชลซีในตอนนี้แนวรุกของเชลซีเล่นได้ดีขึ้นครับทั้งเปโดรเนโตเองเนี่ยได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งโคพาเมอร์เองครับก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกโดยไม่ต้องสงสัยแม้จะอยู่ในช่วงฟอร์มตกไปบ้างครับแต่เขาเองก็ยังคงความยอดเยี่ยมอยู่เขาถูกขยับจากปีกขวาครับมาเล่นเป็น false nine หรือว่า attacking midfielder มากขึ้นซึ่งช่วยให้เขาเนี่ยมีอิสระในการสร้างสรรค์เกมและปล่อยให้แนวรุกคนอื่นอย่างเนโตมาดูเอเก้หรือแม้กระทั่งนิโคลัสแจ็กสันวิ่งสลับตำแหน่งได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นอีกจุดหนึ่งครับที่สะท้อนการพัฒนาเชิงแท็กติกก็คือแดนกลางการจับคู่ของไคเซโดกับเอนโซเฟอร์นันเดสเนี่ยแม้จะเจอปัญหาการบาดเจ็บบ้างครับแต่พวกเขาเนี่ยค่อยๆลงตัวกันมากขึ้นไคเซโดเริ่มแสดงศักยภาพในการสกัดบอลและ cover พื้นที่ได้ดีส่วนเอนโซครับเมื่อได้เล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ยเขาสามารถสร้างความแตกต่างด้วยการจ่ายบอลแบบทะลุช่องที่แม่นยำและสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นก็คือพลังเด็กในทีมเชลซีคือทีมที่มีอายุเฉลี่ยต่ำที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 23.7 ปีซึ่งแปลว่าความไม่แน่นอนเนี่ยคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าฟอร์มมาพวกเขาจะมาแรงมี passion สูงและกล้าเล่นมากยิ่งขึ้นหลังปี 2025 มาครับพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีบางเกมครับที่แฟนบอลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์บ้าง แต่เกมที่ชนะเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเลย อาจจะมีบางเกมนะครับที่ต้องลุ้นจนหืดจับ ซึ่งไอการที่เชลซีเนี่ยเริ่มชนะแบบลุ้นสนุกทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับนักเตะเริ่มเชื่อมั่นในตัวโค้ชมากยิ่งขึ้นแฟนบอลเริ่มกลับมาหนุนหลังอีกครั้งขณะที่เกมรับที่เคยรั่วเนี่ยก็กลับมาเก็บคลีนชีทได้เกมรุกก็ยิงได้อย่างต่อเนื่องสถิติอย่างค่า XG และการสร้างสรรค์โอกาสหรือว่าการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยล้วนขยับขึ้นชัดเจนในช่วงหลังๆมาครับซึ่งการที่พวกเขาเล่นดีขึ้นเนี่ยแม้จะไม่ใช่การพลิกจนหน้ามือเป็นหลังมือแข็งแรงและมีทิศทางมากพอที่จะสร้างความหวังให้กับแฟนบอลเชลซีได้รู้ว่าปีหน้าพวกเขาอาจจะเป็นผู้ท้าชิงลุ้นแชมป์อีกทีมหนึ่งก็เป็นได้โดยเฉพาะเมื่อโครงสร้างเนี่ยเริ่มลงตัวครับแท็กติกเริ่มเข้าร่องเข้ารอยและนักเตะที่เคยอ่อนประสบการณ์เนี่ยเริ่มรู้วิธีการเอาชนะในเกมยากๆโดย5เกมหลังสุดในลีกครับเชลซีแพ้แค่นัดเดียวคือนัดที่แพ้นิวคาสเซิลไป2-0และหลังจากนั้นครับเก็บแต้มได้รัวๆจนนำมาสู่การได้ตั๋วสำคัญไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองครับทีนี้เราไปเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าฤดูกาลที่ผ่านพ้นไปเนี่ยมีนักเตะคนไหนบ้างที่เล่นเข้าตาหรือว่ามีคนไหนบ้างฟอร์มหลุดจนน่าใจหายไปบ้างในประเด็นถัดไปอย่างตัดเกรดนักเตะคนไหนฟอร์มดีคนไหนฟอร์มดับแม้จะเป็นซีซั่นที่แฟนบอลเชลซีเนี่ยแทบจะเป็นไบโพล่ากันนะครับทั้งด้วยผลงานของทีมเองด้วยบทสัมภาษณ์ของโค้ชที่ออกมาแต่ละรอบอาจจะทำให้แฟนบอลบางส่วนเนี่ยกุมขมับกันไปบ้างทีนี้ครับถึงเวลามาตัดเกรดแล้วว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีนักเตะคนไหนเล่นดีแล้วเข้าตากรรมการกันบ้างจริงๆถ้าอยากจะยกระดับนักเตะที่ฟอร์มดีๆนะครับขอยกชื่อคนนี้ขึ้นมาก่อนเลยครับมาร์ค คูคูเรยากับบทบาท Inverted Fullback ซีซั่นนี้ครับลงสนามไปทั้งหมด47นัดรวมทุกรายการเขาทำไปทั้งหมด7ประตูกับอีก3แอสซิสต์โดยคูคูเรยาเองนะครับเป็นแบ็คที่วิ่งไม่เคยมีหมดและชอบไล่บีบคู่แข่งบทบาท Inverted ของเขานะครับทำให้เขาเนี่ยมีพื้นที่เข้ามาแทรกกลางสนามมากยิ่งขึ้นซึ่งส่งผลให้เชลซีเนี่ยสามารถเพรสบอลแดนกลางได้แน่นขึ้นสถิติในซีซั่นนี้ครับเขาจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง 88.7% ชนะการดวล 82% นำบอลกลับมาครอบครองได้180 ครั้งและแย่งบอลกลับมาครองในกรอบเขตโทษได้อีก9ครั้งครับต่างจากซีซั่นที่แล้วครับจ่ายบอลสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ 86.7% ชนะการดวล 78% สร้างสรรค์โอกาส 19 ครั้งนำบอลกลับมาครอบครองได้ 96 ครั้งซึ่งสถิตินี้ครับมันดีขึ้นจากซีซั่นก่อนแบบเห็นได้ชัดแต่ถึงแม้ครับกูกูเรย่าจะไม่ใช่นักเตะที่จ่ายบอลยาวแม่นหรือว่าสร้างสรรค์เกมดีแต่กูกูเรย่าก็มีความเข้าใจเกมที่ดีครับเขารู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยต้องดันขึ้นจังหวะไหนต้องถอยลงหรือว่าหุบเข้ากลางซึ่งมันสำคัญมากครับในบทบาทนี้ที่ต้องควบคุมพื้นที่และไม่หลุดตำแหน่งโดยบทบาท Inverted Fullback นะครับได้ชุบชีวิตของมาร์ค กูคูเรย่าให้กลับมาเป็นแบ็กซ้ายที่มีคุณภาพอีกครั้งและนี่ครับคือการปรับแท็กติกให้เข้ากับนักเตะอย่างแท้จริงและนี่ครับกลายมาเป็นหมากเด็ดที่มาเลสกาเนี่ยอาจจะใช้ต่อในฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะหากเชลซียังเล่นในระบบ 4-3-3 ที่ต้องการบาลานซ์ระหว่างเกมรุกและเกมรับจากฟูลแบ็กอยู่นอกจากกูคูเรย่าเลยครับคนที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับหากจะนึกถึงนักเตะที่ฟอร์มดีนั่นก็คือโคพาเมอร์ครับที่แม้ซีซั่นนี้ครับจะมีหลุดฟอร์มไปบ้างแต่ก็ยังถือว่าเป็นเดอะแบกได้อยู่ซีซั่นนี้ครับเขาลงสนามไปแล้วทั้งหมด 45 นัดรวมทุกรายการทำไปทั้งหมด 15 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์สถิติโอกาสยิงครับอยู่ที่ 126 ครั้งเข้ากรอบ 51 ครั้งสร้างสรรค์โอกาสอยู่ที่ 89 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 90% สัมผัสบอลในพื้นที่สุดท้ายครับ 156 ครั้งสถิติก็ยังดูดีอยู่นะครับและกลายเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ขอยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในซีซั่นนี้แม้จะมีช่วงปืนฝืดครับยิงไม่ได้กว่า 18 นัดแต่เจ้าตัวครับก็เพิ่งมาปลดล็อกได้จากลูกโทษในเกมที่ชนะลิเวอร์พูลไป3-1ที่ผ่านมาน่าจะพอเรียกความมั่นใจได้อยู่บ้างครับนักเตะที่ฟอร์มดีผ่านไปแล้ว2คนครับทีนี้เรามาพูดถึงนักเตะที่อาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีกันดีกว่าครับขอระบุเป็นตำแหน่งเลยแล้วกันครับนั่นก็คือตำแหน่งปีกซ้ายของเชลซีทั้งจอเฟลิกซ์และเจดอนซานโชครับก็ไม่สามารถสร้างความแตกต่างอะไรให้กับเชลซีได้เลยอย่างเฟลิกซ์เนี่ยทำได้แค่1ประตูกับอีก1แอสซิสต์เท่านั้นก็ถูกปล่อยยืมให้กับเอซีมิลานส่วนซานโชครับแม้แรกๆเนี่ยจะดูดีแต่3ประตูกับอีก4แอสซิสต์ใน31นัดในลีกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสถิติที่ดีมากนักรวมไปถึงคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูครับก็ต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บทำให้เขาเนี่ยร้างสนามไปพอสมควรพอได้ลงเล่นเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีขนาดนั้นแม้ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับเอนโซมาเรสกาเนี่ยเลือกใช้ซานโชแต่เชื่อไหมครับเขามีเรตติ้งในฟุตม็อบเพียงแค่ 6.9 เท่านั้นสร้างสรรค์โอกาสได้เพียงแค่ครั้งเดียวมี0ประตูกับอีก0แอสซิสต์จนเขาครับต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะฉะนั้นครับหากจะพูดถึงภาพรวมของนักเตะที่ฟอร์มพังของเชลซีขอพูดถึงตำแหน่งปีกซ้ายก่อนเป็นอันดับแรกครับแม้จะมีหลายคนครับที่อาจจะเล่นไม่ดีเช่นกันเช่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่อย่างไรก็ตามครับตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยมันดูมีปัญหามากที่สุดก็เลยได้หยิบยกมาให้พูดกันในประเด็นนี้ครับซึ่งได้สาธยายกันไปครบแล้วนะครับถึงภาพรวมในซีซั่นนี้แต่ภารกิจของเชลซีมันยังไม่จบครับพวกเขาเนี่ยยังเหลือนัดชิงถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่จะต้องเจอกับเรอัลเบติสอีกแล้วทำไมล่ะครับพวกเขาจำเป็นจะต้องคว้าแชมป์นี้ให้ได้ไปหาเหตุผลในประเด็นถัดไปกันอย่างทำไมเชลซีต้องได้คอนเฟอเรนซ์ถ้วยที่หลายคนนะครับอาจจะมองข้ามและบอกว่ามันเป็นถ้วยเล็กๆไม่ต้องเอาหรอกแต่อย่างน้อยครับมันก็มีเหตุผลที่ทัพสิงห์บลูเนี่ยจำเป็นต้องคว้าแชมป์นี้มาให้ได้อย่างแรกครับเพื่อสานต่อโปรเจกต์ของมาเรสกาที่ทำให้โปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะเมื่อเชลซีตัดสินใจเลือกกุนซืออย่างเอนโซมาเรสกาเนี่ยซึ่งเขาไม่มีประสบการณ์ในการคุมทีมระดับท็อปมาก่อนและเขาครับต้องมาคุมทีมที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งและนักเตะค่าตัวแพงจากยุคก่อนหน้านี้และแชมป์แรกของเขาครับจะกลายเป็นสิ่งที่รับรองความสำคัญของโปรเจกต์ระยะยาวของมาเรสกาและตัวของมาเรสกาเองครับก็จะมีเครดิตในห้องแต่งตัวมากยิ่งขึ้นสโมสรก็จะมีแรงจูงใจในการสนับสนุนเขาในตลาดซื้อขายรอบนี้กองเชียร์ก็จะเริ่มกลับมาศรัทธาในตัวของเขาและให้ใจมากยิ่งขึ้นครับต่อไปครับเพื่อสร้างความเป็น DNA ของผู้ชนะให้กับเด็กๆภายในทีมคืออย่างที่บอกไปนะครับว่าเชลซีในยุคปัจจุบันเนี่ยมีนักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปีหลายคนที่กำลังจะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมเช่นโคพาเมอร์นิโคลัสแจ็กสันลีวายโควิลมอยเซสไคเซโดและคนอื่นๆอีกมากมายครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์ในการชนะอะไรอย่างจริงจังด้วยกันเลยแชมป์แรกครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยเล็กหรือว่าถ้วยใหญ่จะเปลี่ยนความคิดของผู้เล่นได้อย่างดีเลยครับพวกเขาจะต้องการความสำเร็จมากยิ่งขึ้นและเล่นเพื่อชัยชนะกันมากขึ้นไม่ใช่ว่าลงเล่นไปวันๆแบบไม่มีจุดหมายครับส่วนอีกหนึ่งประเด็นครับเพื่อการันตีความต่อเนื่องในฟุตบอลยุโรปแม้เชลซีครับจะคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าได้จากการจบอันดับที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกแต่การคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับยังคงมีความหมายมากเพราะมันแสดงถึงความสม่ำเสมอและการเคารพทัวร์นาเมนต์และถ้าพวกเขาได้แชมป์ขึ้นมานะครับพวกเขาจะเป็นทีมแรกในยุโรปที่คว้าถ้วยยุโรปได้ทุกรายการไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับที่จะส่งต่อความมั่นใจไปถึงซีซั่นหน้าและนี่คือเหตุผลคร่าวๆครับที่ว่าทำไมพวกเขาเนี่ยต้องตั้งใจเล่นเพื่อคว้าแชมป์นี้มาให้ได้นั่นก็คือเพื่อกอบกู้แรงเชียร์แรงศรัทธาของแฟนๆให้กลับคืนมารวมไปถึงเพื่อการต่อยอดในซีซั่นหน้าต่อไปและนั่นนะครับก็คือภาพรวมทั้งหมดของเชลซีในฤดูกาล 2024-2025 จากจุดเริ่มต้นที่วุ่นวายครับสู่การกลับมาด้วยผลงานที่ดีขึ้นในช่วงท้ายซีซั่นทีมที่เคยโดนปรามาสว่าไร้ทิศทางครับวันนี้กลับกลายเป็นทีมที่มีระบบมีพลังของเด็กรุ่นใหม่และเริ่มต้นเห็นโครงสร้างแห่งอนาคตครับการคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยไม่ใช่แค่ปลายทางครับแต่มันคือก้าวแรกของยุคใหม่อีกทั้งครับมันคือบทพิสูจน์ของเอนโซมาเรสกาในการทำทีมเด็กนี้ให้ประสบความสำเร็จให้ได้เพราะฉะนั้นครับคืนวันพุธนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่แมตช์ชิงถ้วยใบเล็กเท่านั้นครับแต่มันคือ final ของความหวังที่อาจจะจุดประกายยุคทองบทใหม่ของสิงห์บลูและเพื่อนๆเลยครับคิดว่าซีซั่นนี้เนี่ยเชลซีเป็นยังไงบ้างคะแนนเต็ม10เนี่ยให้สักกี่คะแนนดีหรือคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะได้แชมป์ถ้วยคอนเฟอเรนซ์ไหมลองคอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยนะครับแต่สิ่งนี้ครับสุดยอดมาโดยตลอดไม่ต้องรออะไรเลยครับนั่นก็คือข้าวเกรียบ PR Big Bag ครับมี4รสชาติรสมะเขือเทศรสกุ้งรสสาหร่ายและรสใหม่ล่าสุดครับข้าวเกรียบ PR Big Bag รสหัวหอมและ sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวอร่อยเคี้ยวมันรสชาติถูกปากครับคำเดียวไม่เคยพอจริงๆว้าไปเลยครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาหรือว่าจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านช่องทาง Shopee ครับราคาเดิม 20 บาทเท่านั้นและสำหรับเกมเองละเลงข่าวตอนหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้จิวเองขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Who ready? We ready? Who ready?